สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะครับผม วันเนี้ย เราจะลองมาทำ เขาเรียกนะสกัดน้ำมันมะพร้าวเนาะแต่เราไม่ได้เอามะพร้าวสดมาทำนะ เราเอากะทิกล่อง นะตามหลักเราต้องเอามะพร้าว เป็นมะพร้าวสดที่เขาคั้นกะทิมาแล้วก็มาทำนะไอ้นั่นเคยทำผมเคยทำได้ เคยทำว่าทำน้ำมันมะพร้าวทำยังไงเนาะสกัดเขาเรียกสกัดร้อนนะเนาะแต่วันเนี้ยเราจะลองเอา มะพร้าวกล่องหรือกะทิกล่องมะพร้าวอะไรนี่แหละนะ ก็จะลองมาทำดูว่า จะทำได้เหมือนกะทิสดเราหรือเปล่า ว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงเป็นครั้งแรกครับที่ลองทำ น้ำมันมะพร้าวจาก กะทิกล่อง โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไฟก่อนนะ วันนี้เราใช้ไอ้นั่นนะใช้เตาแก๊สปิกนิก เปิดไม่ติดอีก โอเคติดแล้ว เบาๆไฟนิดนึง อ่ะ เบาไฟแล้วนะ อันนี้เราก็เป็นกระทะกับไม้ เขาเรียกไม้พายเนาะ เดี๋ยวปัดฝากล่องกันเนาะแต่เราจะไม่เห็นยี่ห้อกะทินะว่าเป็นยี่ห้ออะไร เราจะมาลองดูกันว่าเขาจะทำได้ไหม เทลงไปเลย ออกยากนิดนึงนะ กระเด็นกระดอนหมดละ กล่องนี้ก็ประมาณ ครึ่งโลได้นะ น่าจะประมาณครึ่งโลเนาะเรามาลองว่าจะเอาตอนแรกว่าจะเอากล่องละโลอะแต่ตอนเนี้ยมันใหญ่ไปเราเอากล่องละโลโอ้ยกล่องละครึ่งโลมาลองทำดู นะครับหมดแล้วนะ เกลี้ยงแล้ว เดี๋ยววางไว้ข้างล่างก่อนแล้วกัน วางไว้ข้างล่างก่อน แต่แก๊สเราก็รู้สึกว่าจะร้อนเร็วมากนะ เดี๋ยวเราลองแบบว่าเอาไฟอ่อนดูแล้วกันเนาะไฟมันก็อาจจะแรงไป นี่เราก้มมาดูไฟนะไม่ได้ก้มดูอะไรนะ ไฟแก๊สนี่มันแปลกอยู่อย่างนะไฟแก๊สปิ๊กนี่เนี่ยมันเบาไม่ค่อยได้เบาแล้วเขาจะดับ ต้องพยายาม โอเคเบาได้ละ เพราะว่าไอ้นี่เขาจะร้อนเร็วไงก็ค่อยๆคนไปแล้วกัน ปล่อยเขาเดือดนิดนึงไม่ต้องคนเขาตลอดก็ได้ เดี๋ยวรอสักพักรอเขาเดือดอยู่นะ นี่เราใช้ไฟแบบอ่อนๆนะ ว่าเขาจะมี ปฏิกิริยาท่าทางยังไง นี่ครับแต่กลิ่นก็หอมนะนี่กลิ่นเขาเริ่มหอมขึ้นมาแล้ว นะ กลิ่นหอมแล้วเหมือนเริ่มจะแตกมันแล้วนะเนี่ย เราจะเคี่ยวไปเรื่อยนะครับค่อยๆนั่นไปจนกว่าเขาจะแห้งจนกว่าเขาจะมี เหมือนกากกะทิแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า เขาจะเหมือนไอ้กะทิสดหรือเปล่านะนี่เราลองเป็นกะทิกล่องดูเนาะ ตอนนี้เราได้รู้ด้วย รู้ไปพร้อมๆกันเลยว่าจะได้ไม่ได้ที่มีขายตามท้องตลาดนะครับกะทิกล่อง แต่เราก็ไม่ได้บอกนะว่ายี่ห้ออะไร ปล่อยเขาเดือดไปเรื่อยก่อน แต่กลิ่นก็หอมมากเลยนะกลิ่นหอมกะทิเนี่ย เราก็ใช้ไฟประมาณนี้นะ ก็ไม่แรงมาก ก็ถือว่าอ่อนโอ้ตอนนี้ก็เริ่ม ฟองขึ้นเยอะละ อันนี้เราไม่มีใครถ่ายทำให้เรานะเราถ่ายทำเองคนเองเมื่อกี้ก็ตั้งกล้องเนาะนี่ก็เลย มาถือกล้องมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็คนกะทิ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วดูซิว่า กะทิ ครึ่งกิโลเนี่ยของใส่กล่องมานั่นครึ่งกิโลแหละเขาจะได้น้ำมันมะพร้าวเยอะแค่ไหน แต่ยอมรับนะกลิ่นหอมเขานี้สุดยอดเลย แต่บางคนที่เขาไปทำนะบางทีเขาก็เอาไป ที่เห็นเขาทำก็คือ เอาไป เอาใส่ขวดพลาสติกแล้วรอว่าให้น้ำ เขาตกตะกอนให้เหลือแต่กะทิใช่ไหมไอ้น้ำนั้นเขาเรียกน้ำเปรี้ยวมันเนาะแล้วก็เขาค่อยมา ใส่กระทะคั่วอีกทีแต่เนี่ยที่เราคั่วเลยเราทำแบบสมัยโบราณโบราณเราที่ปู่ย่าตายายพาเราทำสมัยเด็กๆนะที่ว่าเอามะพร้าวมาแล้วก็ มาขูดเอาเนื้อมาคั้นเอาน้ำมาแล้วมาทำกะทิ นี่ครับ ว่าเขาจะได้กันไหม นี่ครับเดือดใหญ่เลย วันนี้แม่ออไม่อยู่แม่ออไปข้างนอก ก็เลยอยู่ว่างก็เลยไหนๆก็ลองดูซิว่าไอ้กะทิกล่องเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่า จะได้รู้กันวันนี้แหละ ถ้าทำได้เพื่อนๆ FC สามารถไปทำได้นะแล้วก็ เพื่อนๆไปทำไว้ใช้น้ำมันมะพร้าวนี่เป็นน้ำมันที่ดีนะหอมมากไว้ทำกับข้าวก็ได้อะไรก็ได้ สมัยโบราณโบราณสมัยผมเป็นเด็กอ่ะน้ำมัน พืชน้ำมันหมูก็ไม่ค่อยมี ก็แม่เนี่ยจะทำประจำเลยน้ำมันกะทิมะพร้าวเนี่ย ทำไว้ผัดมั่งทอดนู่นทอดนี่มั่ง นี่เขาเดือดมาสักพักละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำมันไอ้นั่นนะน้ำมัน สดอะน้ำมันมะพร้าวสดอะ เขาจะขึ้นมาแบบว่าเหมือนว่าเป็นก้อนเป็นก้อนนะแต่นี่เขาก็ขึ้นเป็นก้อนเหมือนกันนี่ นะที่จับมันเป็นก้อนแต่คิดว่าเขาคงไม่ถึงที่เขาเนาะก็รอไปสักพัก ว่าจะเป็นยังไง ปล่อยเขาเดือดไปเรื่อยก่อนนะ นี่ก็ผมตอนนี้เขาก็เดือดใหญ่เลยนะแต่เราจะไม่คนเขาตลอดนะเราจะปล่อยดูว่าให้เขาเดือดไปเรื่อยก่อน ว่าเขาจะมี ปฏิกิริยาท่าทางยังไงเนาะ ปล่อยเขาเดือดไป เราไม่ต้องไปคนเขาตลอดเวลาก็ได้ที่ตอนแรกที่เราคนเรากลัวเขาติดกระทะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ลองปล่อยเขาดูปล่อยเขาเดือดไป ว่าเขาจะออกมาเป็นน้ำมันให้เราไหมแต่ดูแนวโน้มแล้วน่าจะได้อยู่นะ แต่ยอมรับมันกลิ่นก็หอมหอมกว่ากะทิที่เราคั้นสดนี่นะ กลิ่นแบบหอมแบบ ไปเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆจะได้ไปลองทำดูว่า กะทิจากกล่องเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดเราเนี่ยเราสามารถมาสกัดเป็นน้ำมันมะพร้าวได้หรือเปล่าจะได้รู้กันวันนี้นะครับ
นักธรณีวิทยา ผมคิดเป็นหมดแล้วอะเนื่องจากว่ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยหรือจะเป็นสัญญาณเตือนเหมือนที่หมอปลายเคยบอกเอาไว้ ว่าจะมีการระเบิดของภูเขาไฟในประเทศไทย เออ ผูกโยงกันไปมั่วหมดแล้วนะ <laughs> คือไม่ผิดนะ เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้แบบว่า เหมือนไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนดูถูกเหรอหรือว่าความคิดเห็นคุณเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องมีการพิสูจน์
คุณผู้ชมเรื่องนี้พูดเอาไว้ท้ายเบรกที่แล้วค่ะ บอกว่าใครที่มีปัญหาในชีวิตอยู่ตอนนี้เนี่ย อาจจะคิดว่าชีวิตเราทำไมมันแย่จังมันหนักจัง ดูเรื่องราว หลังจากที่แกะแม่ช่วยแกะกระดุมชุดนักเรียนกลับมาจากโรงเรียนแล้ว แล้วก็มาหาพ่อแม่ ตอนนี้ครอบครัวนี้เขานอนอยู่ในร้านสะดวกซักค่ะ แล้วก็มานั่งอยู่ตรงมุมเนี่ยตรงติดกระจกหน้าร้าน คุณผู้ชมภาพนี้ดูสินอน
ครับผมตอนนี้ผ่านมาแล้ว30 นาทีเนาะแต่เขานี่จะข้นมากนะ เนี่ยเหนียวและข้นมากเลยแต่ผมก็ยังไม่เห็นน้ำมันที่จะออกมานะ แต่ว่าถามว่าความข้นเขาเนี่ยข้นไหมข้นเยอะเลย ข้นเหมือน เราทำน้ำราดหน้าแหละ นะครับ นะ ดูนะว่าเขาจะเป็นน้ำมัน มะพร้าวให้เราหรือเปล่า เนี่ยดูดิความเหนียวความหนืดเขาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผ่านแล้ว30 นาทีแต่เราใช้ไฟอ่อนนะเราไม่ได้ใช้ไฟแรง ไม่กล้าที่ใช้ไฟแรงไงกลัวเขาไหม้ก่อน ก็ลองใช้ไฟอ่อนนี้ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยๆว่ามันจะนานเท่าไหร่จะเป็นน้ำมันได้ไหม เดี๋ยวเราได้ดูรู้กันวันนี้แหละ หรือว่าพอเขาแห้งไปเลยไม่มีน้ำมันไปเลยแล้วกะทิก็จะเป็นยังไงเนาะ ก็เป็นการพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูกันตอน นี้ครับผ่านไปแล้ว35 นาทีเพื่อนๆเห็นอะไรในกระทะไหมเนี่ยที่เป็นน้ำใสๆนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวแต่เราเอา กะทิกล่องมาทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมว่ามันดีนะดีตรงไหนรู้ไหมความสะอาดเขาได้เนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเอากะทิสดมาทำจะไม่ได้ความสะอาดจะไม่มากขนาดนี้แต่นี่ดู น้ำมันเขาได้เยอะแล้วนะเนี่ยเห็นไหมสีขาวสวยเลยนะที่เห็นน้ำใสๆนั่นแหละน่าจะเป็นน้ำมันเริ่มออกมาละ ผ่านไป35 นาทีก็โอเคครับไฟอ่อนมากๆนี่ครับเห็นน้ำมันเขาเพื่อนเดือดๆนะไม่ใช่น้ำนะครับเป็นน้ำมัน นี่ครับเริ่มสวยแล้ว นี่ครับใสมากแล้วก็กะทิเขาสะอาดมากด้วยนะ สะอาดกว่าที่เราเอากะทิสดมาทำนะกะทิกล่องเนี่ย ดูน้ำมันเขาจะเยอะด้วยนะจะเยอะกว่าที่เรา ไปซื้อที่เขาคั้นตามท้องตลาดมาทำนะ ถ้าเปรียบเทียบกันโลต่อโลเพราะว่าน้ำมันกล่องเนี่ยจะได้น้ำมันเยอะกว่า นี่ครับผ่านมาอีกก็ยังไม่ถึง40นาทีเนาะก็35นาทีกว่านี่น้ำมันก็ออกเยอะแล้วเราคงจะพอแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะไปเทใส่แก้วดูเนาะเดี๋ยวตรงนี้ก็เริ่มจะเหลืองแล้วที่ว่าเป็นก้อนๆเนี่ย เริ่มจะเหลืองแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วเราจะลองเทดูว่าน้ำมันเขาจะออกมาได้เยอะแค่ไหน อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาลองเทใส่แก้วดูเนาะเขาจะได้เยอะแค่ไหนแต่จริงๆมันต้อง ได้เยอะกว่านี้อยู่นี่เรามัวแต่ไปทำอะไรอยู่คนเดียวเนาะก็เลย เขาซึมเข้าไปในเนื้อนั่นอีกทีหนึ่งเพราะมันเย็นมากแล้วไง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราวางลงไปก่อนเนาะ ถ่ายทำคนเดียวลำบากนี่แหละ นี่ครับ ไอเนื้อเขาตรงนี้กินได้นะไอตรงที่ว่าเป็นวุ้นๆอยู่ข้างบนเนี่ยที่ว่าหลังจากที่เรา เจียวเสร็จแล้วเนี่ย หอมอร่อย สมัยเด็กๆอ่ะ หลังจากที่ทำมาแล้วไอเนี่ยกากเขาเนี่ยเอามาคลุกข้าวกินอร่อยมาก นี่ครับโดยมาทางนี้นะเดี๋ยวเราจะค่อยบีบ น้ำมันออกจากนั่นอีกทีหนึ่งว่า เขาจะได้เยอะแค่ไหน นี่ครับ เห็นไหมน้ำมันมะพร้าวเรา เดี๋ยวเราลองใช้ตะเกียบดูนะเผื่อเขาอุดตันอยู่ข้างล่าง เราคน ก็ยังหยดนะเราปล่อยเขาหยดไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าสรุปแล้วเราได้ประมาณไหน นี่ครับตรงนี้ก็เป็นที่เราเทออกมานะน้ำใสๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นมันมะพร้าว น้ำมันสกัดจาก กะทิกล่อง โอเคครับสำหรับ การ สกัดน้ำมันมะพร้าวจากกะทิกล่องเนาะก็โอเคถือว่า ประสบความสำเร็จที่เห็นอยู่ตรงกระทะเนี่ยเป็น กากของมะพร้าวเขานะ กากของกะทินะแต่น้ำมันเขาก็ยังมีอยู่นะแต่เราก็คือว่า ทำให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้นี่อย่างนี้ยังมีเยอะอยู่นะสามารถเปิดไฟเจียวได้อีกนะเนี่ย นะ แต่นี่ครับก็ถือว่า กะทิกล่องหนึ่งก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ก็ ประมาณเท่าไหร่ดีอะ ก็เกือบครึ่งแก้วอะเนาะก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ แต่ครับสำหรับคลิป สกัดน้ำมันมะพร้าวจากกะทิกล่องเนาะ ก็คงจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ใครคิดจะทำตามอยากได้น้ำมันมะพร้าวไปใช้ที่บ้านนะ ก็ลองทำตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะครับผม